ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนี่เจ้าหน้าที่ร้านสะดวกซื้อก็ทิ้งร้านมานั่งถวายของกลับไปนี่ก็ของหายหมดร้านแล้วนะฮะ แม่ บรรยากาศนี้นะครับ ยกเลยครับยกเลยแล้วเงยหน้าไม่ต้องก้มเลยจ้า ท่านจะได้ไม่ต้องก้มมาเนาะนั่นละโอ้โหภาพสวยงามฮะเจ้าหน้าที่ทหารก็มานั่งรอกราบไหว้ขอพรนะฮะ สาธุนะฮะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเส้นทางนะครับที่ปิดถนนอยู่นะฮะเพราะว่ากำลังปรับปรุงเส้นทาง รถเนาะระวังรถระวังรถ เขาไปป่ะ ยังไม่ไปโอเค ยังไม่ไปเราก็ไปก่อน ก็ยังอยู่ในเขตบ้านจ้องนะครับตำบลโป่งผาอำเภอเชียงรายโอ้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแม่ผมนี่ก็ ประสาทเริ่มเสียแล้วฮะนอนน้อยไปหน่อย ยกได้ยกเลยครับหลวงตาท่านจะได้ไม่ต้องก้มมานะครับท่านก็จะเมื่อยนะครับ เพราะว่าท่านเดินระยะทางหลายกิโลหลายชั่วโมงนะครับ
ท่านจะเมตตาให้นำ นมขนมปังมาให้
นี่ก็เจอคนท้องนะฮะหลวงตาท่านก็เมตตาให้นำนม ขนมนะครับต่างๆนะครับมา ให้คนท้องนะครับเพื่อเป็นทานจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังเนี่ยนะฮะก็จะมีจิตอาสานะครับอาสาสมัครต่างๆนะครับ ผู้ที่ ถือศีลนะครับมาเดินตามหลังหลวงตานะครับเพื่อที่จะ ช่วยกันยกสิ่งของต่างๆเนี่ยคัดแยกนะครับ นำใส่รถนะครับซึ่งคันเหลืองเนี่ยก็จะใส่พวกผ้าไตรน้ำผึ้งนะครับขนมนมต่างๆพร้อมทั้งเครื่องดื่มให้กับเจ้าหน้าที่นะครับที่มาเดินอำนวยความสะดวกนะครับรวมถึงเป็นน้ำดื่มที่เก็บไว้ ให้กับหลวงตานะครับ เครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆนะฮะ ส่วนรถคันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรถที่ เก็บพวกเครื่องดื่มนะครับน้ำดื่มต่างๆนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับ ของหลายๆมูลนิธินะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิสยามรวมใจ นะครับ กู้ภัย พรหมวิหารนะครับ ของอำเภอแม่สายนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของปิยมิตรนะครับเจ้าหน้าที่ของแสงธรรมก็มาอำนวยความสะดวกกันนะครับ เราต้องมีการคัดแยกกันนะครับเพื่อง่ายและสะดวกในการนำลงไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับ สำหรับหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาจะขอบริจาคนะครับน้ำดื่มของหลวงตา ก็สามารถที่จะมาติดต่อได้เลยนะครับโทรศัพท์กันเข้ามาได้ที่เพจนะฮะ หรือไม่ก็มาติดต่อที่หน้างานนะครับมาแจ้งความจำนงได้เลยนะครับ เราก็จะให้ท่านเนี่ย รับ น้ำดื่มนะครับเพื่อไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นวัดต่างๆนะครับ โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กต่างๆมูลนิธิสมาคมนะครับหรือว่าโรงเรียนคนพิการ ที่อยากจะได้น้ำดื่มนะครับหรือขนม ไปให้เด็กเล็กได้ทานกันนะครับก็ มาติดต่อได้นะครับเรา จะนำนะครับมอบให้นะครับสิ่งของที่ เป็นของที่หลวงตาท่านรับประเคนแล้วเนี่ยนะครับหลวงตาท่านก็มีเมตตานะครับให้บริจาคนะครับ คืนให้กับประชาชนตามพื้นที่ต่างๆนะครับ
ตามหน่อยรีบไปข้างหน้าเลยดีกว่าอ่ะ
ไป พี่ไปดักสัก100-200 เมตรดีกว่า
เลยไปเลย
ฝุ่น
หลวงตาก็โดนฝุ่น
ก็เป็นถนนที่กำลังปรับปรุงเส้นทางนะครับ ก็มีหินมีกรวด เยอะพอสมควร นะฮะ หลวงตาท่านก็ภาวนานะครับโอ้โหนี่ก็เป็นชาวไทยใหญ่นะครับ ใส่แป้งกันสวยงามเลยฮะโอ้โหนำลูกเด็กเล็กแดงมานั่งกราบไหว้ขอพร นะครับ จับสองมือเลยจ้ะ โอ้โหหน้านี้นวลเลยทาแป้งสวยจริงๆนะฮะ เป็นบรรยากาศที่งดงามนะครับมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น คนไทยเชื้อสายพุทธนะฮะชาวไทยใหญ่ชาวกะเหรี่ยงชาวม้งพุทธนะฮะที่โอ้โหตลอดเส้นทางเนี่ย ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ที่ มีความศรัทธาก็มารอกันเยอะไปหมดนะฮะ
คณะหลวงพ่อแจ้ง123หน้า ปั๊มแก๊สแบบ
และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับยังอยู่ในเขตบ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายกันอยู่ เดินมาประมาณสัก เกือบ2 กิโลแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมคงจะต้องปิดเบรกแรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงเพจเป็นข่าวและอีกหลายๆเพจนะครับรวมถึงสถานีทีวีออนไลน์ต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณไปใช้กันอย่างฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลังรถคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะโอ้โหจิตอาสาคนสวยนะครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
อยู่แม่สายค่ะ
แม่สาย